ผบตรหารือผบตรกัมพูชา วางแผนช่วยเหลือแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลับไทย ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประชุมร่วมกับผู้บัญชาการตำรวจกัมพูชา ช่วยเหลือเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลับประเทศไทยพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะได้เข้าพบพลตำรวจเอกเนสเวิร์นผู้บัญชาการตำรวจกัมพูชาเพื่อร่วมประชุมหารือในการขอความร่วมมือเข้าช่วยเหลือคนไทยที่ถูกหลอกลวงมาจากขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์และประสานความร่วมมือเพื่อพาคนไทยดังกล่าวเดินทางกลับประเทศไทย ฝ่ายไทยและฝ่ายกัมพูชาได้มีการหารือเกี่ยวข้องกับความร่วมมือระหว่างตำรวจทั้งสองประเทศในการประสานความร่วมมือการปราบปรามอาชญากรรมในอนาคต อีกทั้งที่ผ่านมาพลตำรวจเอกสุวัฒน์ได้มีนโยบายสำคัญในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีในทุกมิติรวมถึงการสืบสวนปราบปรามจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องกับขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ขบวนการค้ามนุษย์และการกระทำผิดที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน